มา น้ำไม้ dacapo วิ่ง มีหัวใจด้วยอ่ะ พอดีผมกำลังถ่วงเวลาครับผม4 5 4คูณ5ได้ 4คูณ5ได้20ตกแล้ว9 7 9คูณ7เอา1 9 9 7 63เฮ้9 3 9 3 3 8 27 27เอ้ยโคตรง่ายง่ายไปเปล่า20คูณ50 50ตั้ง คูณนี่20ใช่ไหม ปุ๊บ ทดลงมาอย่างนี้เป็นคูณใช่ไหม7 70 11คูณ11 11ตั้ง11คูณอย่างนี้1คูณ1ได้1 1คูณ1ได้1 1คูณ1ได้1 1111เสร็จเรียบร้อยการบ้านโคตรง่ายเลย